สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอ่ะบ่ายบ่ายนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นเครื่อง ย่อยกิ่งไม้นะครับ แบรนด์โรบินนะครับอ่าตัวนี้นะ อันนี้เพิ่งลงมาจากตู้มันมาดนะครับ นี่ก็ยังเป็นประเภทสายพานเดิมๆของญี่ปุ่นอยู่นะ นี่สมบูรณ์มากเลยตัวนี้ นี่นะครับ เฟืองเดิมก็มีแถมมาให้นะครับ ดูข้างในครับ ดูข้างใน นะครับ นี่ เฟืองเฟืองพวก อ่าทดสับนะครับ เป็นโรบิน อี วาย หนึ่งแปด ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะครับ เครื่องแน่นๆเลยครับ จริงๆ ถ้าใส่น้ำมันเนี่ยเปิดติดเลยนะเนี่ย เครื่องผมลองดึงดูเมื่อกี้ มันจะติดให้อยู่แล้วนะ นะครับ เปิดดูถังก็ยังไม่มีสนิม นะครับ สวยสมบูรณ์เลยนะครับ ตัวนี้ นี่ปึ๊บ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  อ่ะ มีล้อเข็น นะครับ เอส แอล หนึ่งห้า เอ็ม นี่คือรุ่นของ ของตัวโม่นะครับ ตัวโม่นะครับ ปากกี่มิล นี่คือคำถามนะ กะเอาก่อนนะ เอาเป็นนิ้วก่อนนะ ปากข้างล่างนะ หนึ่ง สองนิ้ว ประมาณห้านิ้ว ประมาณห้านิ้ว ผมว่านะ อืม ประมาณห้านิ้วกะเอา นะครับ นี่ก็จะเป็น อัตราทดเฟืองนะครับ ที่เขาจะบอกให้ นะครับ ปึ๊บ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 นี่ก็ลองไปทดเอาตามตามหน้างานตามความเหมาะสม เดี๋ยวทำเครื่องให้ติดก่อนนะครับ เบื้องต้นแบบเผื่อใครแบบใจร้อนไง มันมีคันเดียวด้วยไง สวยสมบูรณ์แบบนี้ นะครับ พี่เอานะจองนะว่ามานะครับ ขายหมื่นหกครับ ไม่รวมส่งครับ ก่อนหน้านู้นขายคันนู้นไม่สวยเท่านี้นะหมื่นหกห้าร้อยไม่รวมส่งด้วย อันนี้เอาหมื่นหกไม่รวมส่ง นะครับ นี่ ผมว่าโหสภาพนี้นี่ ค่อนข้างหายากนะ นะครับ เพราะอะไรเพราะเพราะดูจากล้อเนี่ย เนี่ย เนี่ยยางมันยังมีอยู่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับ อืมโรบิน เนี่ย ล้อเดิมเขา ยังไม่ได้ล้างเนี่ยล้างขึ้นมาสวยขึ้นมาอีกหน่อยนึง นะครับ มันสภาพเดิมมากเลยแห้งมากเลยนะครับ เอาเผื่อใครสนใจเครื่องสับกิ่งนะ หมื่นหกไม่รวมส่งครับ สวัสดีครับ